ปริญญาก็บ่มีนำเพิ่น หวัดดีค่ะ มามามื้อนี้อีแม่แดงสิพาไปรับจ้างเลาะผ้า
เอออย่าไปกวักก้อนหินปบ
<laughs> ย่างโซ่สัตว์โซ่เซ่ไป ตามภาษาของอีแม่แดงนี่ล่ะ อีแม่แดงก็สิไปรับจ้างเลาะผ้านำเพิ่น พอได้เงินมาซื้อตำบักฮุ่งกิน ราคาเขาจ้างจักยี่สิบบาท ฮึบัดที่มาฮอดประตูเพิ่นก็ปิดพี่น้อง ก็สิได้ย่างอ้อมไปพี่ละ ย่างโซ่สัตว์โซ่เซ่ไป เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง คนมีอันจะกิน ก็สิมารับจ้าง หาทางขึ้นเฮียนเพิ่นบ่ทันได้พี่น้อง ผู้เพิ่นห่างเพิ่นฮีพุ่นล่ะเบิ่งเฮียนเพิ่นแหน่พุ่น ผู้เพิ่นมีกิจการ มื้อนี้แม่แดงก็สิมารับจ้างเลาะผ้า เพิ่นว่าเพิ่นมีงานให้เฮ็ดอยู่ เนี่ยมองเนี่ย มองอีแม่แดงสิมารับจ้างเนี่ย มารับจ้างเลาะผ้านี่ เบิ่งจักเพิ่นก็หลายโตพี่น้อง นี่เพิ่นสิให้มาเลาะผ้าจั่งซี้ล่ะ ผู้ใดเมตตาสงสารเหลือโตนอีแม่แดง สิมาจ้างอีแม่แดงเศร้ารอก็ได้เด้อ เอ้ย ฟังเสียงแหน่พี่น้อง สิว่าเสียงหยังน้ออีแม่แดงสิว่าล่ะ เสียงอีแม่แดงเศร้า อีแม่แดงเมื่อยย่างเอามาแต่เฮียนพุ่น เนี่ยนายจ้างอีแม่แดงเนี่ยผู้สวยๆดังอยู่นี่ เห็นบ่นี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 ่ เบิ่งแหน่
เลาะเลาะเลาะ
อีแม่แดงตาไว้เห็นหุงเพิ่นนางโคโมอยู่ไปซองมึงอยู่ในกล่องเจ้าของใส่นัวผู้ทายให้เบิ่งผดว่า จังสี่ล่ะพี่น้องเอ้ยผู้เฒ่า ผู้เฒ่ามาหาอยู่หากินหารับจ้าง สำหรับคลิปมารอผ่ามื้อนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามในเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้อีแม่แดงแน่ สวัสดีค่ะ